ในสเกล major นะครับ ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2
ครับ
จะห่างกันเป็นคู่2 major
เรียกว่าคู่สอง
ก็ C กับ D เป็นคู่ 2 ตัวที่ 1 กับ 3 จะห่างกันเป็นคู่3 major
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกสเกลนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มด้วยสเกลโน้ตตัวอะไรก็แล้วแต่ ตัวที่ 1 กับ 4 จะห่างกันเป็นคู่4 perfect
นะ หนึ่งกับสี่กลายเป็น perfect
ใช่ครับ ตัวที่ 1 กับ 5 จะห่างกันเป็นคู่5 perfect นะครับ ตัวที่ 1 กับ 6 ย้ายไปข้างบน
หนึ่งหก
จะห่างกันเป็นคู่6 major M6 ตัวที่ 1 กับ 7 จะห่างกันเป็นคู่7 major แล้วก็ตัวที่ 1 กับ 8 จะห่างกันเป็นคู่8 perfect
Perfect
ขั้นคู่ในสเกลจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ
ห้าที่ห้าแรกเป็น perfect
มี 2 3 6 7 เป็น major
หนึ่งเจอ
สี่
1 4 5 8 เป็น perfect
ห้าแปดเป็น
หนึ่งสี่ห้าแปด
นะครับ
หกหกก็เป็น major
1458
ครูทีนี้ทำไมถึงเป็น major และทำไมถึงเป็น perfect
หมายถึงชื่อเรียกเหรอ
เพราะผมหากฎเกณฑ์มันไม่ได้ไม่เจอ
major นี่ปุ๊บ major perfect คือ อันนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องฟังครับ คู่ 4 กับคู่ 5 เวลาพลิกไปพลิกมา เวลาเราพลิกขั้นคู่อะครับ เรากดยังไงอะเสียงมันก็จะกลมกลืนกันตลอดเวลา
สี่ไอ
และ คุณภาพของ ไอเนี่ยคุณภาพของมันอะเราเอาคู่ 5 พลิกเป็นคู่ 4 มันก็จะได้ perfect เหมือนเดิม
คือเสียงมันกลมกลืน
เสียงมันเหมือนเดิม เสียงมัน
เหมือนเดิม
กลมกล่อมแต่ไอ major ถ้าเราพลิกมันปุ๊บอะมันจะกลายเป็นขั้นคู่ minor
คำว่าพลิกนี่หมายว่าเรากดทีละครั้งใช่ไหมครู
ครูคะ ไม่ว่ามันจะเป็นคอร์ดไม่ว่ามันจะเป็นตัวโน้ตอะไรก็ตามถูกไหมคะ
เออไม่
ไม่ใช่
ตอนที่มันเป็น perfect ตอนที่มันเป็น
ไม่ใช่
perfect
ยังไม่เป็นคอร์ดอันนี้ยังไม่เป็นคอร์ด
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่ามันคือขั้นคู่สมมติอันนี้คือตัว C กับตัว G ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
C กับ G เป็นคู่
สวัสดีค่ะครู
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นคู่5 perfect
อ่า
ใช่ไหมครับเป็นคู่ 5 perfect 1 2 4 5 ถ้า
ครับอ่า
สี่
เราเอา G เอาพลิกกลับก็คือเอาตัว C ตัวเนี้ย
อ่า
ไปไว้ C สูง
ครับ
มันก็จะได้เป็น4 perfect 1 2 3 4
อ๋อ
อ่า
คือพลิกยังไงเราจะพลิกกลับไปกลับมา มันมีอยู่2ตัว เราก็พลิกได้2รอบ
แล้วเกี่ยวกับเสียงที่เรากดด้วยไหม
เสียงที่ออกมามันก็จะเป็น perfect
อันนี้เรากดพร้อมกันหรือกดทีละตัว
กดเพราะจะกดพร้อมกันกดแยกกันเสียงเหมือนกันครับ
เสียงเหมือนกันอืม
ใช่ครับ แต่สำหรับขั้นคู่ major ตัว C
สมมติ major สอง
สมมุติตัว C กับตัวเอาคู่3ก็ได้ครับ
อ่า
major 3อย่างเงี้ยครับ
ครับ
หน้า
ไม่
05 นะครับ
Major สาม
มีโดกับมี
นี่ major 3 ถ้าเราพลิกก็คือเอาตัวโดอ่ะตัว
อ่า
C ไปไว้ตัว
อ่า
C สูง
อ่า อ๋อถ้าเราพลิกมันก็เป็นตัวจริงมันก็ห่างมากกว่าสาม
ก็เป็นคู่ 6 แต่มันจะเป็น6 minor
เป็น minor
มันพอมันพลิกปุ๊บอ่ะ
เป็น major ด้วยนะ
คุณ
major หก
ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่าไม่ใช่ทำไม
มี
อ๋ออ๋อ
มันถึงไม่ใช่แต่คือถ้าไอ้คู่
มีแล้วก็ฟาโซ
คื
ลาทีโด
อธรรมชาติของขั้นคู่ครับ มันจะมีขั้นคู่แบบเดียวเท่านั้น ที่ไม่ว่าเราพลิกกลับไปยังไงอ่ะพลิกเอาบนลงล่างเอาล่างขึ้นบนอย่างเงี้ย
มันจะเหมือนเดิม
มันคุณค่าจะเหมือนเดิม
อืม
มันเลยเรียกว่า perfect
อ๋อ
แต่ไอ้ขั้นคู่ที่เหลือ
มันจะไม่เหมือน
ถ้าเราพลิกกลับปุ๊บ เราสลับโน้ตปุ๊บ
อ๋อ
คุณภาพของขั้นคู่จะเปลี่ยน
อ๋อ
ใช่
นี่คือคุณสมบัติของมัน
ใช่
ครูคะ
เปลี่ยนเป็น minor เสมอเหรอ
ถ้าแบบนี้ครูถ้าครูกดเสียงจะง่ายกว่าไหมอ่ะเพราะเสียงมันต่างกันถูกไหมอ่ะ
ได้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขาต่อเป็นเปียโนให้
ใช่ปะคะ
จารย์พอสลับว่ามันจะเป็นเสียง minor เสมอเหรอ ถ้า
สำหรับคู่ major นะครับ
อ่า
มันจะสลับมันจะไขว้กัน
เป็น minor เลยทั้ง
ใช่ ถ้าสมมุติมาเอา minor ตั้งสลับก็จะกลายเป็น major
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับ
คือ2 3 6 7นี่เป็น minor หมดเลยถ้าสลับ
ถ้าเราพลิกกลับ
โอเคโอเคเข้าใจ
เป็น minor เสมอเลยไม่มีตัวอื่น
ใช่ครับ ถ้าเรา
เราพลิกอ่ะ
พลิกกลับ
อืมอืม
เยี่ยม
งงอยู่
เพิ่งรู้นะ
คราวนี้มันจะเกี่ยวอะไรกับสเกล
พลอย
major นะครับ
คุณพลอย
อืม
เดี๋ยวส่งให้
ไม่เข้าใจคำว่าพลิกค่ะอาจารย์พลิกนี่หมายความว่า
พลิก
มันสูงขึ้นหรือว่าเอาลงยังไง
จะสูงขึ้นหรือลงก็ได้ครับ ได้หมด เรียกว่าพลิกกลับหมด สมมติพลิกคือยังไง สมมติตัว C อันนี้คือตัว C ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัว F
อืม
พลิกกลับคือการเอาโน้ตอีกตัวโน้ตตัวใดตัวหนึ่งครับ ให้มันสูงขึ้นหรือต่ำลง1 octave อย่างสมมติตัว C ตัวเนี้ย ก็เอาไปไว้ C ด้านบนแทน
หรือต่ำลงก็ได้
ใช่ปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือเรียกว่าพลิกกลับ คือโน้ตมันยังเป็น F กับ C ฮะ แต่ว่าเราแค่แบบ
คนละ octave
ใช่ เราหมุนไปหมุนมาแค่นั้นเอง
อืม
อันนี้คือพลิกกลับ
แล้วมันมีกฎไหมคะว่าต้องเป็นตัวไหนที่เปลี่ยนหรือว่าไม่มีตัวไหนก็ได้
มันจะไม่ มันได้หมดอะหรือเราจะเอา C ขึ้นบนหรือจะเอา F ลงมาไว้ด้านล่าง ก็ได้ คือมันมี2ตัวมันพลิกได้แค่นี้แหละ
ว่าในการคำว่าพลิกนี่หมายความว่าเราเอาตัวโน้ตนั้นเปลี่ยน octave
ใช่เป็น octave ครับ
เหมือนกันกับเอาไปครับ
คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับ scale major นะครับ เราเอาจาก scale major เป็นตัวเทียบคือ ถ้าสมมุติขั้นคู่เนี้ยโจทย์ของขั้น